อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม AutoCraze Garage ช่องที่นำเสนอข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวละเอียดและเทรนด์ยานยนต์จากทั่วโลกสำหรับวันนี้เราจะพามาพบกับ Tesla Model สาม ปี สองพันยี่สิบหก รถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่พัฒนาไปอีกขั้นและความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคสมัยแห่งพลังงานสะอาด เทสล่า โมเดล สาม สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมใหม่ที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและล้ำอนาคตมากกว่าเดิม ด้านหน้ารถดีไซน์เรียบง่ายแต่หรูหรา ไฟหน้าแบบเลดที่คมชัดและทันสมัยตัวถังออกแบบให้มีความลู่ลมมากขึ้นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ กระจกและเส้นสายตัวรถถูกปรับให้ดูกระชับและดุดันขึ้น เพิ่มเสน่ห์ความเป็นสปอร์ตในแบบรถไฟฟ้าพรีเมียม ภายในห้องโดยสาร Tesla Model สาม สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์ความมินิมอลแต่หรูหรา พวงมาลัยดีไซน์ใหม่เบาะนั่งออกแบบให้โอบกระชับมากขึ้น วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้ทั้งคอนโซลและแผงประตู หน้าจอทัชสกรีนกลางขนาดใหญ่ที่อัปเกรดความละเอียดและการตอบสนองให้ดียิ่งขึ้น ทำงานร่วมกับระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ที่รองรับการอัปเดตผ่านระบบออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถและเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ ระบบเสียงภายในถูกพัฒนาให้สมจริงและกระหึ่มรอบทิศทาง ในด้านสมรรถนะ Tesla Model สาม สองพันยี่สิบหก ได้เพิ่มพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ตอบสนองรวดเร็วทันใจ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่กี่วินาที แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่ให้ระยะทางวิ่งไกลขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยครั้ง ระบบชาร์จเร็ว Supercharger รุ่นล่าสุดยังช่วยให้การชาร์จทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วกว่าเดิม ด้านความปลอดภัย Tesla Model สาม สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับอัตโนมัติ Autopilot รุ่นใหม่ที่แม่นยำและฉลาดมากขึ้น ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนรวมถึงกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันที่ทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์ เอ ไอ เพื่อคาดการณ์สถานการณ์บนท้องถนนได้ล่วงหน้า เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับทุกเส้นทาง นอกจากนี้ Tesla Model สาม สองพันยี่สิบหก ยังโดดเด่นด้วยความเงียบและความสบายในห้องโดยสาร ระบบการสะเทือนใหม่ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีขึ้น ทำให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบควบคุมด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้น การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ที่เพิ่มฟังก์ชันใหม่อย่างต่อเนื่อง เทสล่า โมเดล สาม สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ล้ำสมัย สมรรถนะทรงพลังความปลอดภัยล้ำหน้า และฟีเจอร์ความสะดวกสบายที่ครบครัน ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าพรีเมียมที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังช่วยลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม ช่อง AutoCraze Garage ของเรามุ่งมั่นที่จะนำเสนอรีวิวรถยนต์ใหม่ๆทั้งจากตลาดประเทศไทยและทั่วโลก โดยเจาะลึกถึงสเปคฟีเจอร์จุดเด่นจุดด้อยและความคุ้มค่าเพื่อช่วยให้ผู้ชมทุกท่านตัดสินใจเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ รีวิวแบบเจาะลึกและข่าวสารยานยนต์ล่าสุดจาก AutoCraze Garage ที่จะทำให้คุณทันกระแสโลกยานยนต์เสมอ